6 สัญญาณอันตราย ร่างกายขาดน้ำ ร่างกายไวต่อการขาดน้ำมากกว่าเรื่องอาหาร คุณสามารถอดอาหารได้เป็นเดือน แต่คุณอดน้ำได้ไม่กี่วันเท่านั้น สมองของคุณจะโต้ตอบการขาดน้ำโดยการหดตัว หรือเรียกว่าสมองเหี่ยว ทำให้รู้สึกกระหายน้ำ และทำให้ไตกักเก็บน้ำเพิ่มขึ้น เมื่อร่างกายขาดน้ำ คุณจะมีสัญญาณเตือนดังต่อไปนี้ 1. รู้สึกปากแห้งคอแห้งกระหายน้ำ 2. ปัสสาวะสีเข้ม 3. ท้องผูก 4. ลมหายใจและปากมีกลิ่น 5. กล้ามเนื้ออ่อนล้าเหนื่อยง่าย 6. ปวดศีรษะเนื่องจากการไหลเวียนของเลือดทำงานได้ไม่ดี มาดูว่าวิธีการดื่มน้ำที่ถูกต้องคืออะไร ดูจากอายุเพศ น้ำหนักตัว กิจกรรมที่ทำเป็นตัวกำหนดการดื่มน้ำ คำแนะนำการดื่มน้ำจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ผู้ชายควรดื่มน้ำวันละ 15 แก้ว หรือประมาณ 3,600 มิลลิลิตร ผู้หญิงควรดื่มน้ำวันละ 11 แก้ว หรือประมาณ 2,600 มิลลิลิตร 70-80% เป็นน้ำเปล่า ส่วนอีก 20% เป็นเครื่องดื่มที่มาจากชากาแฟนม หรือน้ำผลไม้ได้นะคะ หรือเทียบจากน้ำหนักตัว 20 กิโลต่อน้ำ 1 ลิตร หากมีกิจกรรมออกกำลังกายควรดื่มก่อนออกกำลังกาย ระหว่างออกกำลังกายและหลังออกกำลังกายประมาณ 500 มิลลิลิตร ดื่มทุกๆ 15 ถึง 20 นาที ลองเช็คตัวเองนะคะว่า 6 ข้อนี้เรามีข้อไหนบ้าง ลองแชร์กันเข้ามา และกลับไปวางแผนการดื่มน้ำที่ถูกต้องเพื่อสุขภาพที่ดี สำหรับวันนี้โค้ชจิ๋วคุณแม่ตั้งครรภ์ลูกแฝด 4 เดือนไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย